เบอร์โทรยายไม่ได้เอามา <laughs> ยายห่วงเบอร์โทรเดี๋ยวมีผู้บ่าวมาจีบสนใจเสื่อสวยๆนะครับผมก็หมู่สามบ้านสกอนะครับตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเอ่อทาง คุณย่าจะโทรจำหน่ายนะครับผมนี่ครับก็คุณย่าไม่มีเบอร์โทรนะครับก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านเอา
ตายเจ้า
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัว นี่พี่น้องดูครับใครลงไปทำอะไร
ถอนกกถอนกกค่ะ
<laughs> ดูครับถอนกก <laughs> นะครับแมวมาโอนดูครับเป็นวิถีชีพนะครับผมอ่าของพื้นบ้านเรานะครับหน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับต้นกกอันนี้พันธุ์อะไรย่า
โอเคฮะว่าเดินเกาะกระดาม
เกาะกระดามบ่
เกาะกระดาม
กกปู <laughs> เกาะกระดามกกปู <laughs> นู่นอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องนู่น <laughs> นั่งตัดอยู่นู่นนะครับผมนี่ครับเป็นวิถีชีพนะครับถอนกกเอาไป
เอาไปเถอะ
ทอทอเสือ
แล้วเป็นลายเป็นลายดอกด้วยอ่ะ
โอ้นี่ทำ
ของคุณยายอ่ะ
ของยายทำลายดอกด้วยวะทำขายบ่
จ้ะทำลายดอกด้วย
เออนี่ใครสนใจติดต่อมาเด้อมีเบอร์โทรไหมนี่
เสื้อพับเป็นเสื้อพับเบอร์โทรยายไม่เอาไหม
เบอร์โทรยายไม่ได้เอามา <laughs> ยายห่วงเบอร์โทรเดี๋ยวมีผู้บ่าวมาจีบ <laughs> อ่านี่พี่น้องดูนะครับก็ที่จริงแล้วกกมันก็จะขึ้นหน้าฝนเนาะตามทางแบบนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
เวลาหน้าแล้งก็ค่อยทำว่างๆค่อยทำ
นะครับ นะครับก็ช่วงนี้ นะครับ ก็มาเก็บเกี่ยวนี่ครับนะวิธีการเก็บยังไงเนาะ
เก็บเกี่ยวก็ถอน
ถอนบ่หรือว่าตัด
ตัดเอาเกี่ยวเอา
โอ้นี่พี่น้องใส่บูทอยู่นะครับผมเพราะว่าย่านปลิง <laughs> ย่านปลิงเด้อแมวมาปน
งานปลิ้ง
<laughs> ดูครับโอ้ยใช้เคี้ยว
ก็เอา
นะครับเกาะทีละต้น แล้วก็จวดนี่โอ้ย เอาให้หมดเด้อหนูยาวไปถึงนู่นหนูได้กก เยอะแยะเลยนะครับผม
มาเรื่อยๆจักรยาน
โอ้ยมาอย่างไกลเลย
มาอย่างไกล
ย่าเขาจำผมได้ผมจำย่าไม่ได้
จำได
<laughs> พี่น้อง
เคยไปหาอีอยู่
เออ
ไปอยู่บ้านใกล้ๆกันเนาะ
นะครับ อีกก็เพื่อนผมนี่แหละนะครับก็
อืมเพื่อนโอนแต่ตอนโอนเรียนตั้งประจำ
นะครับตอนนี้เพื่อนก็ได้ไปอยู่
หวังแล้ว
สวรรค์แล้วนะครับผมและลูกสาวเขาอ่ะ
ลูกสาวเขาก็ทำงานอยู่โรงงานทุกวันนี้
โรงงานเชื้อเพลิงนี่บอกโอ้โตเป็นสาวเลยตัวเนาะ
จ้ะ เป็นสาวแล้วหาเลี้ยงยายกับตา
โอ้เก่งมากเลย
ไม่มีใครหาเลี้ยง
นะครับ ดีครับ
อาปูเอ็มเขาก็อยู่กับเมียเขา
ไอแอมได้เมียที่ไหนอ่ะ
อยู่สิงห์บุรี
อู้ได้เมียภาคกลาง อู้จับไปหาเมียแถวภาคกลางบ้างไหมเนาะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ อ่านะครับนี่มาดูนะครับผลงานนะครับผมอันนี้ไปแบ่งกันหรือต่างคนต่างตัด โอ้นี่พี่น้องเด้อนี่ครับกก กกปูนะครับ <laughs> เกาะกระดามกกปูนะครับผมมันจะเป็น ต้นมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับต้องเอาไปจนรีกไหมนี่
ต้นต้นไหนเล็กก็ไม่เอาไป
นี่ครับต้นมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับพอตากแดดไปนะครับมันจะหดตัวอีกระดับหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ใครสนใจก็ ไปซื้อได้นะครับทำเสื่อเป็นเสื่อลายนะครับผมก็มีการย้อมสีมีขั้นตอนหลายอย่างนะครับอ่าที่บ้านสกอเด้อนะครับผม หมู่สาม <laughs> ตำบลประทัดบุ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ <laughs> นี่มาดูยายยายทำอะไรนี่
ยายทำอะไรยายเก็บ
<laughs> ยายยายตัดหัวตัดหัวแก้บ
ตัดหัว ตัดตัดหัว
ตัดหัวกกนี่ครับพี่น้องคุณยายอ่านะครับก็
จ้า เนี่ยตัดแบบนี้จ้า
นี่ระวังมือเด้อ พี่น้องดูเคี้ยวอะไรจะคมขนาดนั้นอุ้ยจับยังเสียวมือเลยนะครับผม อ่านี่แหละครับผมดูครับร่องรอยนะครับ
ว่าแต่พี่เก่งเนาะ ทุกวันเลยอะไรป้าเอ๋น่ะ
<laughs>
ตอนไปรับเงินสองร้อยอ่ะ
อ๋อ
ยกยกมือให้เลย
โอ้ <laughs> อีพุยไปงั้นเลยครับผม <laughs> นี่พี่น้องนี่เหลือเยอะครับผมเก็บได้เป็นอาทิตย์นู่นเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะทวนอีกครั้งครับใครสนใจเสื่อสวยๆนะครับผมก็หมู่สามบ้านสกอนะครับตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเอ่อทาง คุณย่าจะโทรจำหน่ายนะครับผมนี่ครับก็คุณย่าไม่มีเบอร์โทรนะครับก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านเอา <laughs> ให้งานผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วโอเคครับ
ติดต่อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นหลานยาย
อ่านะผู้ใหญ่บ้านเป็นหลานยายด้วยนะครับผมโอเคครับผมพอสนุกสนานพอสมควรในอุ๊ชิตับ ไปภารกิจต่อข้างหน้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดตะพึดตะพือให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่เด้อครับผมสวัสดีครับ